ยอดครับสุดยอด
สุดยอดแบบไหนครับ
สนุกครับ
ไหนไหนไหน ไหนให้คุณครูดูหน่อยลูก เอาไหนลองปล่อยดิปล่อยกระดาษดิเออเออ เอาไหนลองเอาไปปล่อยดิลูก
สาวน้อยไม่นิดเดียว
ไหนลองเอาไปปล่อยดิ
เฮ้ยลงก่อนลงก่อน
มันมีคนละแบบเหรอ เอาไหนของใครจะสูงที่สุดลองดิลูก เออดีอยู่นะดีอยู่นะดีอยู่ดีอยู่
ต้องทำอันนี้ให้มองด้านหลัง
เออตีปล่อยได้อยู่ลูก ไหนไหนตอนปล่อยปล่อยยังไงครูดูหน่อย
ปล่อยอย่างนี้ครับ
สามเอาปล่อยพร้อมกันเดี๋ยวทุกคนถือไว้ก่อนปล่อยพร้อมกันนะ ห้าสี่สามเอาเร็ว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  สามสองปล่อย เออไม่มีใครขึ้นสูงเลย เออมีอยู่มีอยู่เออโชคเก่งมากโชค ดีดีดี ไหนล่ะของกบอ่ะ นี่อะไรลูก ต่อให้เป็นรูปตัวทีใช่ไหม อันนี้ต่อให้เป็นรูปอะไร ต่อให้เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อให้ทำเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยได้ละสามเหลี่ยมครูแล้ว
อย่าไปดูตามเขาดิเราลองทำของเราเองก่อน